Welcome to YouTube Channel New Smartphone Update Auto วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Nokia X สองร้อย Ultra ห้าจี สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคดิจิทัลที่ต้องการความเร็ว ความแรงและความล้ำสมัยเกินกว่าที่เคยสัมผัสได้มาก่อน เมื่อพูดถึงชื่อโนเกียหลายคนก็คงนึกถึงตำนานโทรศัพท์มือถือที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและคุณภาพที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง และครั้งนี้กับการกลับมาของ Nokia X สองร้อย Ultra ห้าจี ก็พร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ตัวเครื่องมาพร้อมกับดีไซน์ระดับพรีเมียมที่บางเฉียบและน้ำหนักเบา แต่ยังคงความแข็งแรงทนทานตามสไตล์โนเกีย หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบ AMOLED ความละเอียดสูงที่ให้สีสันคมชัดสดใสทุกมุมมอง รองรับ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมมีความลื่นไหลสุดๆ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบการดูคอนเทนต์วิดีโอหรือสตรีมมิ่งออนไลน์ จะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เต็มอิ่มสมจริง ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon เจนล่าสุดที่รองรับเทคโนโลยี ห้าจี ความเร็วสูงสุดสามารถดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่หรือสตรีมมิ่งความละเอียด แปด เค ได้อย่างรวดเร็วไม่มีสะดุดพร้อมด้วยแรมขนาดใหญ่ที่สามารถเลือกได้สูงสุดถึง สิบหก กิกะไบต์และหน่วยความจำภายในที่มากถึง หนึ่ง เทราไบต์เรียกได้ว่าเก็บข้อมูลได้ไม่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอเกมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่อีกต่อไป สำหรับคนที่หลงใหลในการถ่ายภาพ Nokia X สองร้อย Ultra ห้าจี จัดเต็มด้วยกล้องหลักความละเอียดสูงถึง สองร้อย เอ็ม พี ที่ใช้เซ็นเซอร์คุณภาพระดับมืออาชีพ สามารถเก็บรายละเอียดภาพได้คมชัดแม้ในสภาพแสงน้อย กล้องมุมกว้างกล้องเทเลโฟโต้และกล้องมาโครก็พร้อมรองรับทุกสถานการณ์ในการถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์กว้างใหญ่ ภาพบุคคลแบบละลายหลังหรือภาพระยะใกล้แบบชัดทุกมิติฟีเจอร์ เอ ไอ อัจฉริยะก็ช่วยให้การถ่ายภาพและการแก้ไขภาพเป็นเรื่องง่าย เพียงแค่กดชัตเตอร์ครั้งเดียวก็ได้ภาพที่สวยงามอย่างมืออาชีพ ส่วนของกล้องหน้า Nokia X สองร้อย Ultra ห้าจี มาพร้อมความละเอียด หกสิบ เอ็ม พี ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเซลฟี่และวิดีโอคอลอย่างแท้จริง ทำให้ทุกภาพถ่ายออกมาคมชัดสีผิวสวยเป็นธรรมชาติ และยังมีโหมด Beauty ที่สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ สำหรับสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์หรือสตรีมเมอร์ บอกได้เลยว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่จะกลายเป็นเพื่อนคู่ใจในการสร้างสรรค์ผลงานของคุณ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่กว่า เจ็ดพัน มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง มาพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ที่สามารถชาร์จเต็มได้ภายในเวลาไม่นาน และยังรองรับการชาร์จไร้สายรวมถึงการชาร์จย้อนกลับเพื่อชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้อีกด้วยเรียกได้ว่านอกจากจะใช้งานได้ยาวนานแล้ว ยังสะดวกสบายในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเดินทางทำงานหรือเล่นเกมต่อเนื่องหลายชั่วโมง ระบบปฏิบัติการที่มากับเครื่องคือ Android เวอร์ชันล่าสุดที่ได้รับการปรับแต่งเฉพาะของโนเกียเพื่อความเสถียรและความปลอดภัย ผู้ใช้งานยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ต่อเนื่องยาวนานหลายปีตามนโยบายของโนเกีย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่แฟนๆชื่นชอบเพราะมั่นใจได้ว่าสมาร์ทโฟนจะไม่ล้าสมัยเร็วเกินไป เทคโนโลยีการเชื่อมต่อก็ครบครันทั้ง Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี และพอร์ต ยู เอส บี Type-C รวมถึงระบบเสียง Dolby Atmos ที่ให้มิติของเสียงที่สมจริงทำให้การดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมเต็มไปด้วยอรรถรสยิ่งขึ้น ลำโพงคู่สเตอริโอถูกออกแบบให้เสียงดังชัดเจนโดยไม่แตกแม้เปิดเสียงดังสุด ในด้านความปลอดภัย Nokia X สองร้อย Ultra ห้าจี ก็มาพร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอและระบบสแกนใบหน้าที่ทำงานรวดเร็วแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ด้านความเป็นส่วนตัวที่ช่วยปกป้องข้อมูลของผู้ใช้งานอย่างเข้มงวด ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของโนเกียที่ยึดถือเรื่องความปลอดภัยมาโดยตลอด การออกแบบภายนอกมีให้เลือกหลายสีที่ดูทันสมัยและหรูหรา เช่นสีดำด้านสีเงินเมทัลลิกและสีน้ำเงินไทเทเนียม ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุรีไซเคิลบางส่วนเพื่อรักสิ่งแวดล้อม แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของโนเกียต่อความยั่งยืนในอนาคต สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ยังรองรับการใช้งานคู่กับอุปกรณ์เสริมหลากหลาย เช่นปากกาสไตลัสที่ช่วยให้การจดบันทึกหรือวาดรูปเป็นไปอย่างลื่นไหล รวมไปถึงการเชื่อมต่อกับจอภายนอก เพื่อการทำงานในรูปแบบ desktop mode เปลี่ยนโทรศัพท์ของคุณให้กลายเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาในทันที นอกจากนี้ Nokia X สองร้อย Ultra ห้าจี ยังเน้นเรื่องการเล่นเกมเป็นพิเศษ ด้วยโหมดเกมเทอร์โบที่ช่วยปรับสมดุลกราฟิกและการประมวลผลให้ลื่นไหลที่สุด พร้อมระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling ที่ช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องแม้เล่นเกมหนักๆต่อเนื่องหลายชั่วโมงเหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ทรงพลังและเสถียร เมื่อมองโดยรวมแล้ว Nokia X สองร้อย Ultra ห้าจี ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดาแต่เป็นเครื่องมือที่รวมทุกความต้องการของคนยุคใหม่เอาไว้ในเครื่องเดียว ทั้งการสื่อสารการทำงานความบันเทิงและการสร้างสรรค์คอนเทนต์จุดเด่นอยู่ที่กล้องสุดล้ำหน้าจอคุณภาพสูงแบตเตอรี่อึดและชิปประมวลผลที่เร็วแรงที่สุดในตอนนี้ พร้อมด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและฟีเจอร์ความปลอดภัยระดับสูง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Nokia X สองร้อย Ultra ห้าจี ถึงเป็นสมาร์ทโฟนที่หลายคนจับตามอง และอาจกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ดีที่สุดแห่งปี หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องทั้งเรื่องงานและความบันเทิง นี่คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งถัดไปบนช่อง New Smartphone Update Auto ขอบคุณที่ติดตามและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากเรา